สวัสดีครับ วันนี้พามาชมขั้นตอนการล้างเช็คระบบนะครับ ตัว Daiwa Steez Limited นะครับผม ตัวนี้ก็นานาแจ้งมาว่ามีอาการหมุนมีเสียงนะครับ ก็เช็คสภาพเบื้องต้นทั่วไปนะครับ ก็น่าจะมีปัญหาหนึ่งจุดนะฮะ ตรงเขาควายนะครับผม เกียร์สายไม่ค่อยดีนะฮะ เดี๋ยวไปเช็คกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพามาชมขั้นตอนการถอดประกอบนะครับผม เริ่มถอดชุดแขนครับผม ถอดชุด Star d e c ครับ ถอดสปริงนะครับผม อถอดคลิกเสียงของ Star d e c นะครับ ถอดปรับคอน spool ออกครับผม แล้วก็เปิดฝาปรับหน่วงครับ ถอด spool ออกครับผม เริ่มถอดน็อต body นะครับ เพื่อเช็คสภาพภายในครับผม สภาพภายในเป็นไงบ้างนะครับ ก็ ภายในก็ถือว่ายังใช้งานได้ครับผมนะฮะ มีการดูแลระบบอย่างดีเลยนะครับผม ก็ส่วนชุดเขาควายนะครับ น่าจะมาจากตัวเซตฝาครอบเขาควายนะครับ ที่มีความสูงเยอะไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวปรับลองความสูงใหม่นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเราถอดทุกชิ้นนะครับ ไปล้างทำความสะอาดให้หมดก่อนนะครับ อถอดแป้นกด free spool ครับผม ถอดชุดฝาครอบเขาควายครับผม ถอดเสาเกียร์ครับ เดี๋ยวมาล้างทำความสะอาดนะครับผม หลังล้างทำความสะอาดนะครับ เราจะเริ่มรองพื้นด้วยจาระบีทาระบบนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นรองนะครับหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็ใส่จาระบีอีกรอบหนึ่งนะครับผม เริ่มประกอบแป้นกด free spool ครับผม ประกอบชุดยกเฟืองพินเนียนนะครับ แล้วก็ใส่ลูกปืนนะครับผม ยึดน็อตให้เรียบร้อยครับผม ใส่จาระบีจุดที่เคลื่อนไหวด้วยนะครับ เทสทดสอบครับผม โอเคครับผม ระบบโซนหลังถือว่าใช้งานได้ปกติครับ ระบบโซนหน้านะครับผมชโลมจาระบีของ Pinto Wat ไปด้วยนะครับ ตัวนี้ลองฝาครอบเขาควายใหม่ด้วยนะครับ เพื่อให้ได้ระยะความสูงที่เหมาะสมนะครับผม หลังจากนั้นเทสทดสอบครับ เริ่มประกอบได้เลยครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับ เริ่มประกอบชุดเสาครับผม ชโลมจาระบีนะครับ แล้วก็หมุน test ทดสอบครับผม หลังจากนั้นประกอบชุดเฟืองพินเนียนครับผม ประกอบชุดเตะ free spool นะครับ ทาจาระบีผ้าเบรกด้วยนะครับ จาระบีที่ใช้ก็เป็นของ Pinto Wat นะครับ เป็นตัวจาระบีทาผ้าเบรกนะฮะ โดยเฉพาะเลยนะครับผม ใส่เซตเฟืองครับผม ประกอบปิดฝาได้เลยครับ แล้วก็ทำการชโลมจาระบีรอบสุดท้ายนะครับ หมุน test ทดสอบครับผม ขั้นตอนระบบภายในก็ถูกเคลียร์ระบบเรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้นก็เริ่มปิดฝานะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มยึดน็อต body นะครับ ตัวนี้แต่งโทนเป็นสีม่วงด้วยนะฮะ ติดตั้ง Angling Plate สีม่วงด้วยนะครับ ปรับคอน spool ใช้เป็นของโกเมซัสนะฮะ ติดตั้ง Star Drag เข้าไปครับผม ของโกเมซัสสีม่วงนะครับ แล้วก็ใส่เป็นแขนคาร์บอน เอส แอล พี ครับ เป็น knob โกเมซัสสีม่วงด้วยนะครับ สวยๆโทนม่วงนะครับ ชุดนี้ นะฮะ เดี๋ยวพามาดูขั้นตอนหลังการล้างทำความสะอาดนะครับผม ตัวนี้ Steez Limited นะครับ ถูกล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม แก้อาการเขาควายนะครับ หมุนค้างสะดุดด้วยนะครับ
โอเค
แก้อาการมีเสียงเวลาตีด้วยนะฮะ
นี้เสร็จนะฮะ ก็ล้างช่องกดให้ใหม่นะครับ
ดังนั้นท่านใดนะครับที่สนใจล้างลอกเช็คระบบกับร้าน Pinto_wat นะครับก็สามารถทักแชทพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับ
โอเค ล้างเบรกก็
สวัสดีครับ
แน่นเหมือนเดิมครับผม